เพราะว่าวันนี้เคยอยู่ในสภาวะที่ตกหลุมดำเหมือนกัน คิดจะฆ่าตัวตาย อยากจะโดดตึกท้อแท้ชีวิตโทษโชคชะตามีหมด ก็เพราะว่าไม่รู้สิ่งนี้ไง อันนี้เอาแบบไม่อิงตำรานะ จากที่เรียนมาแล้วมาปฏิบัตินะ ก่อนที่มันจะเกิดสมุทัยขึ้นมาได้ มันต้องเกิดมาจากความไม่รู้ก่อน เมื่อไม่รู้ทุกตรงนี้ปุ๊บเกิดการยึด เราไม่รู้ตามขันธ์ห้าตรงเนี้ย เราเลยยึดว่าขันธ์ห้าเป็นเรา เมื่อเรายึดว่าขันธ์ห้าเป็นเรา เราเกิดการปฏิเสธต่อความทุกข์หรือเกิดความพึงพอใจในความสุข เราจะเกิดความอยากต่อ เพราะว่าเรายึดในสิ่งนี้ เราเลยอยากให้ขันธ์ห้าจากทุกขเวทนาเปลี่ยนเป็นสุขเวทนา เราเลยไม่อยากให้ไอ้ขันธ์ห้านี้เป็นทุกข์ ถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยความอยากตรงเนี้ยจะไม่เกิด แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตรงเนี้ยความอยากเกิดแน่นอน ความอยากเกิดปุ๊บเกิดการปฏิเสธผลักออกต่อความทุกข์ มันจะเกิดทุกข์ที่เป็นทุกข์เทียมขึ้นมา เพราะทุกข์แท้ของเราอะเราไม่เข้าไปรู้มัน เราเลยทุกข์ต่อจากทุกข์แท้ของเราเพิ่ม ขันธ์น่ะมันปรุงแต่งของมัน แต่เราเข้าไปยึดขันธ์มัน เราก็ปรุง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 ขึ้นไปอีก มันเลยเกิดอาการแพนิคโรคซึมเศร้า วิตกกังวลต่างๆ ที่เป็นโรคเรื้อรังตามมา เพราะเราไม่เข้าใจสิ่งนี้ คิดว่าทุกอย่างเป็นเพราะโชคชะตา มีใครมากำหนดให้กูวะ ก็เราไม่รู้จักทุกข์แท้ก็เลยเกิดทุกข์เทียมขึ้นมา